สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเลี้ยงผึ้งครับ เอาละครับ มื้อนี้ผมได้มีโอกาสครับ มาตั้งกล่องผึ้งเพิ่มอีกไหมครับ เพิ่มของเก่าครับ ที่ตั้งไว้แล้ว แต่ดอนนี้บ่ได้เพิ่ม เพราะว่าดอนนี้มันมีเฉพาะนี่ ไปเบิ่งกันแล้วครับ ผมเลือกสถานที่แบบใด ไปเบิ่งกันเลยครับ เนี่ยครับ ผมได้เลือกสถานที่ เป็นต้นบักม่วงครับ ป่าบักม่วง แล้วก็มีน้ำ มีสระน้ำครับ มีสระน้ำอยู่ใกล้ๆ ครับ ถึงว่าไกลก็อย่าให้ไกลเกินประมาณครับ ประมาณ 100 เมตร 200 เมตรนี่ได้ คิดว่าบ่มีปัญหา นี่ครับ ผมเลือกสถานที่แบบนี้ ผมตั้งไว้คูฝายครับ ถึงว่าสูง ผมก็อวยหน้าออกจากทางลมครับ เพราะว่าลมมันพัดเข้าปากกระบอกหั้นบ่ดี ผมอวยหน้าออกทางอื่น ให้ลมพัดเข้าทางหลัง ครับ พู้นครับ มีกล่องหนึ่งพุ้นนะ อยู่ไกลๆ พุ้นเห็นเขามอยอยู่พุ้นนะ แล้วก็ด้านทางหลังอีกไหม เป็นป่าบักลำไย สวนบักลำไยพุ้นครับ ลำไยอยู่หก เจ็ด แปดต้น ด้านหลังเนี่ยครับ ตั้งไว้อีกไหมสี่กล่อง ทางละคูฝายนี่สองกล่อง เป็นหกกล่องครับ ที่นำมาตั้งมื้อนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นบ้านเขาเจ้า บ้านอยู่ไฮ่อยู่นา เพิ่นมาเฝ้าไฮ่เฝ้านาเพิ่นครับ แต่ว่าเพิ่นอยู่ประจำครับ เนี่ยครับ อีกกล่องหนึ่งครับ ผมอวยหน้าออก บ่ให้ลมพัดเข้าปากกระบอกมัน อวยหลังสู่ นั่นครับ อีกแม่กล่องหนึ่ง มีแต่ต้นลำไยทั้งนั้นครับ กะถ้ายามเป็นหมากนี่ ลำไยนี่ดก ผึ้งก็สิได้กินน้ำหวาน กินดอกลำไยครับ เฮาก็สิได้กินน้ำผึ้งดอกลำไยครับ อันนี้อีกแม่กล่องหนึ่งครับ ไปเบิ่งอีกแม่กล่องหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆ บ้านเพิ่นล่ะนะครับ อีกแม่กล่องหนึ่ง สุดท้ายแล้วครับ ปีนี้ผมตั้งเบิดแล้วบัดนี้ ปีนี้ เป็นตั้งแต่ปีหน้าที่หากล่องมาเพิ่ม คันบ่ว่าปีนี้จำเป็นสิหากล่องมาเพิ่มอีกไหม ผมคิดว่าพอแล้ว ตั้งสมัยพอแล้วบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ให้ผู้อื่นได้ฮู้จักนำครับ วิธีการตั้งกล่องผึ้ง การล่อผึ้งครับ ผมได้ทาไข่ ฉีดฟีโรโมนเรียบร้อยครับ แต่บ่เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่าเคยเฮ็ดไปหลายรอบแล้ว พี่น้องคงสิจำได้ครับ สำหรับผู้ที่เคยติดตามคลิปของผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ